กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเบิร์สคู่สุคนเนาะมื่อน,นี้มาอยู่กับบ้าลุยคนเก้าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเหยื่จังไรก็ขอฝากความหักละความคิดหอดไปหาพี่ๆน้องๆเอฟซีเจางฟังไทยรละการต่างประเทศน้ำเนาะถ้าหกาก่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารายกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางซ่องน,น้อยของบ้าลุย ได้มีกำลังใจในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและกาหลลยๆประเทศอยู่ในอาเซียนนะนี้มาให้ไม่พี่น้องในเบื้องในสมย่างเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอในเนาะบลวยก็ได้มานั่งเปียนบรรยากาศสมธรรมชาติภูเขาอีย่างยู่ในเบื้องนอกให้ห้อยพี่น้องในเบื้องเพื่อให้อาจจกความอิดม่อยในการที่ได้ร่วมงานในแเต่ระวันท่านในเนาะทุกคนที่ผ่านมาบลุยก็ได้อัดอยู่ในเต่ห้องอยู่ในเตเหงานทุกคนบางคนอาจจะ เบือ่อกรภาพบรรยากาศเก่าๆในเนะแต่ว่าัอนี้บอลลุยก็ดได้เปลี่ยนบรรยากาศมาไทายอยู่ในภูเขาที่ว่าชิสว้ยงามๆคือทางบางหลังของบอลลุยเพื่อให้เปลี่ยนรสชาติอันใหม่ให้แก่เพื่อนพี่น้องที่เข้ามาฟังวิดีโอของบอลลุยเนาะทุกคนสลรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบอลลุยสภาหเพื่อพี่น้องไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับภาคอีสานของประเทศไทยแล้วกัประเทศลาวของเนะว่ามีความแจกตัางกันทั้ใดได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านประากรด้านเนื้อที่แล้วกัวัฒนธรรมภาษาปากเว้า มีความแตกต่างกันเลยว่าคือการแนวใดๆเนาะเขาจะได้ไปฟังครับชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนาที่บ่าลุยอยากให้ไม่พี่นต้ตฟังก็คือความคิดเห็นที่หลายๆคนที่มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบของภาคอีสานกับประเทศเราเขาว่าว่าเพื่อนจะแสดงความคิดเห็นแนวใดๆบ่าลุยคิดว่าพี่นต้ตให้ฟังความคิดเห็นนี้น่าจะมีมความรู้สึกคล้ายๆคือการกับเบ่าลุยเลยเนาะที่บ่าลุยได้นาเอาเรื่องราวนี้มานําเสนอให้ม่พี่น้งกับบูมแมนมาเพื่อจะ นำเสนอแนวที่มันบุดีทุกคนอันนี้เรามาให้ฟังเพื่อเป็นของผู้เป็นแนวทางแต่ก็บบเพื่อว่าจีให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์แนวบุดีว่ามาดามาอย่างเบลุยเนะาะเบลุยได้นำเาเรื่องราวนี้มานําเสนอกันเพื่อเป็นมุมมองอันใหม่แล้วก็บางซี่บางย่างเขาอาจจะบูหู้ก็มีนะทุกคนวัพี่น้ตให้ฟังกับพิจารณาไปพร้อมกันว่ามันเป็นอะไรได้เนาะก่อนอื่นบอลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญ,ญาตเด้อเรื่องราวนี้เนาะจากช่อง u t u b e คอมเมนต์เด็ดที่บบลุยได้นำเอาเรื่องราวเพื่อนมานำเสนอมาเซ แป่งปันให้พี่น้องได้รับฟังสลับวิดีโอนี้เนาะถ้าท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปยปิงราจายทางซองของเพื่อน,นาเด้อพี่น้องเนาะทุกคนเพื่อเป็นการสักซาเสยเวลาเฮาไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยเนาะเราจังมงารวมกันรจายที่ฮับซูม,มีโดนจบไปนะทุกคนมีเพจดังได้ทําข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างประเทศลาวกับภาคอีสานของประเทศไทยสองพื้นที่<ม>ที่เป็นภูมิภาคที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากเพราะมีพื้นที่ที่อยู่ติดกัน มีภูมิประเทศและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันแต่อย่างไรก็ตามในความคล้ายกันเหล่านั้นยังมีความแตกต่างบางประการที่น่าสนใจวันนี้เราจะลองมาดูกันในหลากหลายแง่มุมของประเทศลาวและภาคอีสานของประเทศไทยภาคอีสานของไทยมีเนื้อที่ประมาณ1 6 0แสนตารางกิโลเมตรอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยประกอบด้วยพื้นที่ของ20จังหวัดพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูง ภาคอีสานมีชายแดนติดกับประเทศลาวซึ่งมีความยาวประมาณ1,600กิโลเมตรส่วนประเทศลาวนั้นมีเนื้อที่ประมาณ2,36,800ตารางกิโลเมตรโดยมีพื้นที่โดยรวมใหญ่กว่าภาคอีสานของประเทศไทยตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรอินโดจีนประกอบด้วย17แขวงและหนึ่เขตการปกครองพิเศษพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูงลาวมีชายแดนติดกับภาคอีสานของไทย ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามภาคอีสานของไทยมีประชากรประมาณ21.7ล้านคนส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายลาวพูดภาษาอีสานภาคอีสานประเทศลาวมีประชากรประมาณ7.5ล้านคนส่วนใหญ่เป็นชาวลาวและพูดภาษาลาวจำนวนประชากรทั้งประเทศของประเทศลาวนั้นน้อยกว่าประชากรรวมของภาคอีสานโดยมีอัตราส่วนประมาณ หนึ่งในสามของประชากรไทยในภาคอีสานแต่เมื่อเทียบกันแล้วอัตราการเกิดของประชากรในภาคอีสานนั้นต่ำกว่าอัตราการเกิดของประชากรในประเทศลาวในแง่เศรษฐกิจนั้นภาคอีสานของไทยเป็นภูมิภาคที่มีเศรษฐกิจเติเตบโตอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจภาคการเกษตรเป็นพื้นฐานสำคัญเพื่อเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าวมันสำปะหลังยางพาราภาคอีสานยังมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่นอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนประเทศลาวเป็นประเทศกำลังพัฒนาเศรษฐกิจภาคการเกษตรเป็นพื้นฐานสำคัญเพื่อเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าวฝ้ายยาสูบลาวยังมีอุตสาหกรรมขนาดเล็กเช่นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมเหมืองแร่และที่สำคัญคือโรงงานผลิตไฟฟ้า ขนาดเศรษฐกิจของภาคอีสานของประเทศไทยนั้นประมาณ1.7ล้าน,นล้านบาทในขณะที่ขนาดเศรษฐกิจของประเทศลาวนั้นมีประมาณ6.4แสนล้านบาทซึ่งน้อยกว่าภาคอีสานของไทยเกินครึง่งรายได้เฉลี่ยต่อประชากรในภาคอีสานอยู่ที่91,000บาทสูงกว่ารายได้เฉลี่ยต่อประชากรของลาวที่อยู่ที่ประมาณ7 000 8 0 0 0บาทประเทศคู่ค้าหลักของภาคอีสานของไทยคือประเทศลาวจีนและเวียดนาม ส่วนประเทศคู่ค้าหลักของเรานั้นคือประเทศไทยจีนและเวียดนาม mm. ในขณะที่ยอดการลงทุนจากต่างชาติของภาคอีสานของประเทศไทยนั้นมาจากประเทศญี่ปุ่น mm. ส่วนยอดการลงทุนจากต่างชาติของประเทศเรานั้นมาจากประเทศจีน mm. วิสัยทัศน์ของภาคอีสานของประเทศไทยคือศูนย์กลางเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งหมายถึงอนุภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ mm. พื้นที่ดังกล่าวประกอบไปด้วย เมียนมาไทยลากัมพูชาเวียดนามและสองบนฑท,ทางตอนใต้ของประเทศจีนคือยูนนานและกวางสีส่วนวิสัยทัศน์ของประเทศเหล่านั้นคือความต้องการที่จะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียในด้านของวัฒนธรรมภาคอีสานของไทยและประเทศลามีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันวัฒนธรรมหลักของทั้งสองภูมิภาคคือวัฒนธรรมแบบลามีลักษณะโดดเด่นคือประเพณีการเลี้ยงผีบรรพบุรุษ ประเพณีการแห่เทียนพรรษาประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีแข่งเรือเป็นต้นอย่างไรก็ตามยังมีความแตกต่างบางประการเช่นภาคอีสานของไทยมีวัฒนธรรมแบบไทยภาคกลางเข้ามาผสมผสานมากขึ้นเช่นประเพณีลอยกระทงเป็นต้นรวมถึงยังมีวัฒนธรรมร่วมและประเพณีร่วมในเขตภูมิภาคเช่นประเพณีสงกรานต์เป็นต้นลองมาฟังความคิดเห็นของประเด็นนี้กันความคิดเห็นแรกบอกว่า คนอีสานหรือคนไทยที่ราบสูงอาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหลายพันปีแล้วคนอีสานไม่เคยอพยพมาจากที่ไหนหรืออพยพยกย้ายไปจากที่นี่และศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เคยไปรับอิทธิพลมาจากลาวหรือล้านช้างมีแต่คนลาวบางส่วนที่อพยพมาที่นี่และคนลาวรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของคนไทยภาคอีสานจากอดีตจนถึงปัจจุบันอีสานไม่เคยเป็นของลาว แต่ลาวเคยเป็นของสยามในอดีตก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาแบ่งแยกเอาไปความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยพัฒนามาตลอดทุกยุคทุกสมัยลาวสมัยก่อนก็กำลังเริ่มพัฒนาแต่พอมาเปลี่ยนการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ลาวเริ่มหยุดและขาดการพัฒนาอยากให้ลาวค่อยเป็นค่อยไปอยากให้มีผู้นำที่ดีจึงจะพัฒนาได้สู้ๆนะพี่น้องลาวความคิดเห็นต่อมาบอกว่าปัจจุบันคนลาว สร้างช่อง YouTube มากมายแล้วทำคอนเทนต์เปรียบลาวกับไทยทั้งทั้งที่คนไทยอยู่เฉยๆแล้วประเด็นมันก็มาจากคนลาวด้วยกันเองแล้วมากระทบคนไทยแล้วคนไทยก็อธิบายไปก็จะเกิดปัญหาทะเลาะกันเป็นวงกว้างออกไปอยากขอร้องช่อง YouTube ของคนลาวอย่าเอ่ยถึงคนไทยเลยเรทุกอย่างสร้างกระแสกันเองแล้วมาเป็นปัญหาให้คนไทยต้องเข้าไปอยู่ในปัญหานั้นด้วยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าลาวก็จเจริญได้ ถ้าร่วมใจส่งเสริมความรู้ความสามารถของคนในประเทศมีการส่งเสริมพัฒนาในอาชีพสนับสนุนท้องถิ่นค่อยๆทาไปไม่เกิน10ปีลาวก็จะเจริญความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอีสานไม่ใช่ของลาวนะสมัยโบราณน,นานมาลาวไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเมื่อก่อนปกครองมีเจ้าเมืองเจ้าเมืองไหนขึ้นกับใครก็ได้อีกอย่างไทยประกาศอิสรภาพก่อนลาไทยยึดลาได้จะบอกอีสานเป็นของลาได้อย่างไร อดีตลาวเป็นของไทยต่างหากความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสิ่งที่คนลาวต้องแก้ด่วนที่สุดก็คือต้องไม่มีมุมมองที่อคติต่อไทยในทุกเรื่องให้มองอย่างเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่ดีไม่ดีอย่างตรงไปตรงมาถ้าโมแต่หมกมุนคิดไม่ดีจะเอาชนะมันจะไปต่อยากความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอีสานไม่เคยเป็นของลาวประเทศลาวเป็นประเทศใหม่เมื่อก่อนมีหลวงพระบางเวียงจันทร จำปาสักเป็นอาณาจักรแยกจากกันไม่ขึ้นต่อกันไม่ใช่ประเทศลาวส่วนภาคอีสานก็เป็นส่วนหนึ่งของสยามไม่เคยขึ้นกับเวียงจันทร์หลวงพระบางจำปาสักประเทศลาวปัจจุบันก็คือส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่โดนฝรั่งเศสแย่งเอาไปประเทศลาวจึงเคยเป็นส่วนหนึ่งของภาคอีสานไม่ใช่ภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของลาวความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อีกหนึ่งพันปีก็ไม่เจริญหากคอมมิวนิสต์ลาวแดงปกครองลาวแดงปกครองประเทศลาวมาเกือบ50ปีมีสะพานล,ลอยข้ามถนนแค่อันเดียวแถมเป็นชาวบ้านสร้างให้อีกต่างหากยิ่งเรื่องนี้สินแล้วไม่ต้องพูดถึงความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนลาวกับคนอีสานที่ใกล้แม่น้ำโขงแต่ก่อนก็ข้ามไปเหมือนไปเที่ยวบ้านที่บ้านน้องมันก็เหมือนญาติกันแต่คนไทยก็คือคนไทยไม่ใช่คนลาว พอเราข้ามไปจากฝั่งไทยก็บอกไปเที่ยวหาญาติที่เมืองลาวคนลาวข้ามมาที่ไทยก็บอกมาเยี่ยมญาติที่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวกันความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต่างชาติเขาจะไม่ค้าขายหรือสนับสนุนประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เท่าไหร่ถ้าลาวเป็นประชาธิปไตยป่านนี้คงจเจริญเท่าไทยแล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่าภาคอีสานของไทยได้ชื่อว่าเป็นภาคที่แห้งแล้งและยากจนกว่าภาคอื่นๆของไทยแต่ในปัจจุบันนี้ ความเจริญความสะดวกสบายเท่าเทียมกับภูมิภาคอื่นๆแล้วทุ่งกุลาร้องให้ที่ว่าแห้งแล้งที่สุดปัจจุบันก็พัฒนาเป็นอู่ข้าวอู่น้ําที่สําคัญของประเทศเพราะรัฐบาลได้กระจายความเจริญทั่วถึงทั่วทุกภาคไม่แพ้ภาคอื่นๆอีสานน่าอยู่ที่สุดความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทําไมคนลาวบางคนคือแย่มากเปรียบเทียบลาวกับไทยอีสานจริงๆมันเป็นความเจริญของวัตถุหาสําคัญศักิ์เท่าใดใจเจริญต่างหากสําคัญกว่า คือสร้างให้เจริญรู้ดีชั่วผิดถูกดีกว่าไหมความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่อยากให้นำเรื่องการพัฒนาของแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละชาติมากล่าวบูลลี่กันเลยความพร้อมของแต่ละชาติมีไม่เท่ากันไม่ต้องไปข่มหรือโอ้อวดกันแต่ควรที่จะดูและใช้เป็นแบบอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่นหรือของชาติตนเองต่อไปสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันดีกว่าเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่างานนี้คนลาวที่ชอบบอกอีสานไทยเป็นของลาวมันฟังแล้วขัดหูอีสานไทยประชากรก็มากกว่าลาวเจริญกว่าลาวแต่มีคนลาวหลายคนเรียกร้องอยากให้อีสานไทยกลับไปเป็นของลาวที่เคยเป็นของล้านช้างนั่นมันกี่ร้อยปีแล้วอีสานตอนนี้คนไทยพักอื่นย้ายไปอยู่หลายล้านคนแล้ว คนอีสานก็ย้ายไปภาคอื่นหลายล้านคนพอกันเอาเป็นย่านเดน่าว่าพนงาจ้าที่ได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับภาคอีสานและกับประเทศลาวเาเนาะที่เพื่อนแสดงเห็นความคือกันและกับความแตกต่างกันมันก็มีหล,ลายๆแง่มุมทุกคนว่าเราจะว้าความคือกันก็เนาะก,ก,ก,ก็คือทางด้านวัฒนธรรมอาหารการกินภาษาปากเว้าอีอย่างมันก็คล้ายๆค,คือกันโอ้คนคาจะแตกตาสิบเปอร์เซ็นต์พูดเลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือทางด้านเนื้อที่และกับด้านภาษากร ด้านเศรษฐกิจและก็ยังมีอีกหลายอย่างเนาะที่จะแสดงให้เห็นความแตกต่างกันออกไปทุกคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮดให้เบ้าลุยหูสึกแบบว่าจังไดกัว่า,า,วาบอกทุกคนก็คือคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นแนะนาเสนอมาอยู่ไหนคลิปวิดีโอดังกก้าเนาะบางคอมเมนต์มันกเ็เฮดให้เบ้าลุยหูสึกแบบว่าจากที่ว่าจังไดทุกคนเขาจะโบขวาวเนาะความรูสึกอันนี้นเป็นความรูสึกภายในทุกคนเขาจะเวาอันใดที่มันจะสร้างไปในทางที่สร้างสรรค์นี่ก็นเนาะบ่าลุยจะ บุคว่าให้ไม่พี่น้องได้ฟังความมุ้สึก้อภายในของบอลลุยเนาะทุกคนถ้าหากว่าพี่น้องหดมีความคิดเห็นอะเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์บอลลุยเพิ่มเติมได้เด้อเนาะแล้วบอลลุยก็ต้องขอคำโม้ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้บอลลุยให้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยในหลายๆคลิปที่พ่านมาให้เนาะขอคำโม้ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับนี้เนาะบอลลุยก็จะขออำลาไม่พี่น้องเพียงสามีเด้อสุดท้ายนี้ขอกล้าวคําว่า สบายดีบายบายสวยงามมาพี่น้องทางหลังเนาะ